สวัสดีเช้าวันพุธที่ สี่ มกราคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้ก็มีข่าวดีหลายเรื่องจากผลประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ น้อยก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ครม.มีการเห็นชอบยกเว้นค่าธรรมเนียมใบแทนบัตรประกันสังคมให้ สอง ปีเลยนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระสำหรับนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตน เมื่อวานนี้นะคะ การประชุมครม.ก็มีเรื่องเห็นชอบร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมใบแทนหนังสือสำคัญ แสดงการขึ้นทะเบียนประกันสังคมและใบแทนบัตรประกันสังคมนะคะตามที่ทางกระทรวงแรงงานมีการเสนอเพื่อเป็นการส่งเสริมและยกระดับการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการและการประกอบธุรกิจ โดยการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเท่าที่จำเป็นที่ไม่เป็นการสร้างภาระให้กับภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมก็เลยได้ดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกสาม ที่มีการให้ทบทวนการจัดเก็บค่าธรรมเนียมในการอนุมัติอนุญาตของทางราชการ โดยคำนึงถึงความคุ้มค่าในกรณีค่าธรรมเนียมใบคำขอและใบแทน หากรายได้ที่ได้รับจากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมต่ำกว่าต้นทุนของภาครัฐในการดำเนินการจัดเก็บค่าธรรมเนียม ให้หน่วยงานพิจารณายกเลิกค่าธรรมเนียมหรืออัตราค่าธรรมเนียมใบอนุญาตที่มีค่าธรรมเนียมต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทหรือรายได้จัดเก็บได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อใบอนุญาตให้พิจารณายกเลิกค่าธรรมเนียม โดยให้มีการทบทวนอัตราค่าธรรมเนียมทุก ห้า ปี เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์และให้พิจารณาแนวทางการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยทบทวนอัตราค่าธรรมเนียมที่เหมาะสม หรืออาจจะยกเลิกการเก็บอัตราค่าธรรมเนียมก็ได้นะคะ จึงได้มีการเสนอให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมใบแทนหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนประกันสังคมและใบแทนบัตรประกันสังคมเพื่อมุ่งลดภาระค่าธรรมเนียมให้แก่พี่น้องประชาชนและลดภาระให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนนะคะ จึงเห็นชอบร่างกฎกระทรวงนี้เพื่อให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมใบแทนหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนประกันสังคมฉบับละ ห้าสิบ บาท และค่าธรรมเนียมใบแทนบัตรประกันสังคมฉบับละ สิบ บาทเป็นระยะเวลา สอง ปี โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่จะนำมาแจ้งนะคะ นั่นก็คือครม.ได้มีการรับทราบของขวัญปีใหม่จากคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ เป็นของขวัญปีใหม่แด่พี่น้องจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็น สี่ ด้านด้วยกัน แต่ว่าด้านที่สำคัญด้านแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นด้านการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นในช่วงปี สองห้าหกหก นะคะ ก็เช่นเรื่องของการสนับสนุนอาหารวิตามินเสริมเพื่อเป็นประโยชน์แก่เด็กนะคะ ตรงนี้จะมีเด็กที่ได้รับตรงนี้ถึง ห้าหมื่น คน รวมถึงมีการสนับสนุนอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนตาดีกา แล้วก็โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กในพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะคะ รวมถึงยังมีในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในเรื่องของการพัฒนาทักษะ ภาษาไทย ภาษามาลายู ภาษาอาหรับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาตุรกีด้วย ตรงนี้ก็นับว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ก็นำมาแจ้งให้กับพี่น้องจังหวัดชายแดนใต้ได้รับทราบนะคะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ กลุ่มเปราะบางกันบ้าง หลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าในช่วงปี สองห้าหกหก ยังได้รับเงินอยู่เหมือนเดิมไหม ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินเพื่อการเลี้ยงดูเด็กและเกิดประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ซึ่งก็จะเริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า จนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ ก็คือในเดือนมกราคมนี้จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก ซึ่งตรงกับวันอังคารนะคะ ก็สามารถไปกดเงินได้เลย แต่ถามว่าตรงนี้ยังคงได้รับ หกร้อย บาทเท่าเดิมไหม ได้รับ หกร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับในปี สองห้าหกหก ก็จะยังคงโอนเงินเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนเหมือนเดิม ถ้าหากว่าวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะขยับขึ้นมาให้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กแรกเกิดรวมถึงเงินตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวันโอนเดียวกันกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการด้วยนั่นเองก็จะมีการโอนเข้าให้นะคะสำหรับเดือนมกราก็คือวันที่ สิบ มกราคมนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสอง จะออกวันไหน ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าจะออกภายในวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกหก นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะเตรียมตัวเช็คบัญชีกันได้เลยนะคะ โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ได้มีการแจ้งชาวนาว่าอย่าลืมอัพสมุดเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสอง ด้วย เพราะว่าจะออกภายในวันที่ ห้า มกราคมนี้แน่นอนนะคะ สำหรับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่ โดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกห้าทับหกหก สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆที่มีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในงวดที่ สิบสอง สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ นั่นก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมนอกพื้นที่เกณฑ์กลางอ้างอิงก็คือตันละ หนึ่งหมื่น สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท ถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมปทุม เกณฑ์กลางอ้างอิงตรงนี้ตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้า เกณฑ์กลางอ้างอิงก็จะเป็นที่ตันละ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าเป็นข้าวเปลือกเหนียว เกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิตรงนี้มีชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันสอง บาทจุดเก้าเก้า สตางค์ ตรงนี้จะได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ดจุดแปดหก สตางค์นะคะ ถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตรงนี้ชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง บาท และได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดสามหก สตางค์นั่นเอง ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ ยี่สิบห้า บาทสี่สิบแปด สตางค์ ก็ได้รับชดเชยสูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ หกร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองร้อยห้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ ก็ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ เจ็ดพันห้าร้อยสาม บาทนะคะ ถ้าเป็นข้าวเปลือกเหนียวไม่มีการชดเชยเนื่องจากราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าเป้าหมายอยู่แล้วนะคะ ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง ทั้งนี้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ภายใน สาม วันทำการนะคะ ก็คือภายในวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกหก นี้ โดยจะมีเกษตรกรที่ได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็เตรียมอัพบัญชีอัพสมุดธนาคารกันได้เลย เงินจะเข้าให้ไม่เกินวันที่ ห้า มกราคมนี้แน่นอนค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ